Elliott Larson,
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่
behind him, Eight laps to settle it.
รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนทาง
Front row. Gregory's in the one.
พัฒนาบ้านเฮาด้วยพลังคนรุ่นใหม่ พีรพลลำเนาหรือฟักเบอร์สองผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลตำบลสร้างคอมเขตหนึ่งขอโอกาสให้คนรุ่นใหม่ได้ทำหน้าที่พัฒนาบ้านเราวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาขอเชิญออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งโปรดเลือกพีรพลลำเนาหรือฟักเบอร์สองเข้าคูหากาเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง
ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา
One guy said all he wanted to do is to not wreck Bell Gragson. Huge break for Briscoe, who got those right side tires, made some good work on that restart, sitting around tenth or fifth right now
กราบสวัสดีพ่อ แม่พี่น้องตำบลสร้าง คอมเขต หนึ่งประกอบด้วยบ้านสร้าง
in that nineteen car.
คอมหมู่สองหมู่
Yeah, he did great work, to your point, Dale.
สิบบ้าน โนนนก ขอหมู่สามบ้านโพงค้องหมู่
He's really put himself in position.
สี่บ้านดงผักเทียม
The good news is he got the spots.
หมู่ห้าบ้านโคก
Bad news is once we get this cleaned up, we could be looking at overtime here.
สว่างหมู่แปด บ้านไทยสวรรค์หมู่สิบสองพีรพลลำเนา
Watch the nineteen back there jump to the outside around Gragson
หรือฟักเบอร์สองผู้ สมัครสมาชิกสภาเทศบาลตำบลสร้างคอมเขต
as the front two side by side battle down the back straightaway.
หนึ่งขอ
The nineteen to the inside here.
โอกาสให้คนรุ่นใหม่ได้ทำหน้าที่พัฒนา บ้านเราโปรด
Now the twenty gets loose underneath the eleven here.
เลือกพีรพลลำเนา หรือฟักเบอร์สอง
Just trying to do too much.
เข้าคูหากา
But you gotta go for it. He knew that he couldn't give up.
เบอร์สองกาเบอร์สองเบอร์สอง
Coming off of turn four and just trying to finish the throttle.
ต้องช่วยกันต้องช่วยกันต้องช่วยกันเลือกคนทำงาน เบอร์สอง
It's loose.
พี่น้อ
Yep, lots of power, a lot of steering wheel.
งต้องช่วยกันต้องช่วยกันต้อง
Bad combination for car that
ช่วย กันเลือก
already spun out once into turn three today.
คนทำงาน เบอร์สองพี่น้อ
And then you see the four and the twenty-four kind of make
ง
พีร พลลำเนาหรือ
contact, trying to avoid it. I'm really shocked that's all that was involved.
ฟักเบอร์สองการศึกษา
It could have been much bigger.
We've seen some huge crashes along the front straightaway here at Dover over the years.
ปริญญา ตรีรัฐศาสตร์บัณฑิตการเมือง การปกครองมหาวิทยาลัยมหาสารคามประสบการณ์การทำงานตุลาคม
Justin Haley
Oh.
สองพันห้า
gets the free pass back on the lead lap.
ร้อยหกสิบสาม ถึงสิงหาคมสองพันห้าร้อยหก
Rick, you know, the four just tries to get checked up. The fifty-four gets in the back of him.
สิบสี่ เจ้าหน้าที่ที
Ty's just trying to get checked up as well.
เอสทีตำบลสร้างคอมที่ทำการปกครองอำเภอ
Kind of a chain reaction. And then the four comes off the wall to get the twenty-four, who was actually kind of in front of him.
สร้างคอมกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พนักงานราชการสำนักงาน
Through all of that, Ty Dillon jumped in front of John Hunter Nemechek.
ประมงจังหวัดอุดรธานีตุลาคม
Both those drivers still
สองพันห้าร้อยหกสิบ
a lap down,
ห้าถึงมีนาคม
racing for a spot in the finals of the in-season challenge.
สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด
We're
เจ้าหน้าที่ปกครองที่ทำการปกครองอำเภอสร้างคอม พัฒนาบ้านเฮาด้วยพลังคนรุ่นใหม่โปรดเลือกพีรพลลำเนาหรือฟักเบอร์สองเข้าคูหากาเบอร์สองกาเบอร์สองเบอร์สอง
ต้องช่วยกันต้องช่วยกันเลือกคนทำงานเบอร์สองพี่น้องต้องช่วยกันต้องช่วยกันต้องช่วยกันเลือกคนทำงานเบอร์สองพี่น้อง
ผลักดันสร้างคอมน่าอยู่ชุมชนมั่นคงน่าอยู่ผลักดันการพัฒนาตลาดปลาเมืองใหม่ให้เป็นสถานที่พักผ่อนออกกำลังกายและสร้างรายได้ในชุมชนโดยความร่วมมือจากภาครัฐทุกหน่วยงานผลักดันโครงการสนับสนุนการจัดงานวัฒนธรรมประเพณีของชุมชนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นผลักดันการติดตั้งกล้องวงจรปิดในเขตชุมชนเพิ่มมากขึ้นเพื่อความปลอดภัยของคนในชุมชนถนนปลอดภัยผลักดันการติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่างในเขตชุมชนทางร่วมทางแยกรวมถึงบริเวณจุดอับสายตาจุดเสี่ยงอันตรายเพิ่มมากขึ้นผลักดันการซ่อมแซมถนนที่ชำรุดในเขตพื้นที่รับผิดชอบของเทศบาลผลักดันการติดตั้งกล้องวงจรปิดในเขตชุมชนเพิ่มมากขึ้นเพื่อความปลอดภัยของคนในชุมชนพัฒนาบ้านเฮาด้วยพลังคนรุ่นใหม่โปรดเลือกพีรพลลำเนาหรือฟักเบอร์สองเข้าคูหากาเบอร์สองกาเบอร์สองเบอร์สอง
เลือกคนดีที่เราใกล้ชิด เลือกคนดีเบอร์สองรู้ใจ
อย่าลืม สิบเอ็ด พฤษภาออกไปเลือกสมาชิกสภาเทศบาลตำบลสร้างคอมเขตหนึ่งขอโอกาสให้คนรุ่นใหม่ได้ทำหน้าที่พัฒนาบ้านเราเข้าคูหากาเบอร์สองโปรดเลือกพีรพลลำเนาหรือฟักเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง
ช่วยกันต้องช่วยกันต้องช่วยกันเลือกคนทำงานเบอร์สองพี่น้อง